แวะลงเวลาก็เลยอารมณ์ดีมาโชว์ รู้สึกเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นฝ้าเล็กๆเป็นที่เธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ กัน เป็นไงล่ะ ครึ่งทางจ้า ทำต่อทำต่อ โอเบเบ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงาม ไปจัดส่งได้ ไปค่ะ วันละเดือนละสี่ห้าวันนี้แหละกำลังดี ไปละ ดูหัวสิ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ลมมันเป่า อันนี้คือสเปรย์ฉีดผ้าให้มันหอม ไม่ใช่น้ำหอม เวลาซักผ้าใส่เสื้อผ้ามันจะได้หอมหอม หัวมันยก ความจริงเราหวีแล้วนะ แต่ว่าพอโดนพัดลมมันค้าง เป็นคนผมอยู่ทรงมาก เหรอ ผมมันค้างเตอร์เลย นี่ก็หน้าเป็นรูจัง พักกัน แบบนั้นละ มันโดนลูกตาเนี่ย ไปละ วันนี้ ฉันเหยียบขี้ขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> เหม็นขี้ <laughs> โอ้ยเหนื่อย งานไม่เสร็จ ดู ไปซื้อของฝากก่อน อืม มีรักยิ้มที่คาง อืม ดูสิ เดี๋ยวนี้หมุนยากมากเลยนะคะ โอ้ พอเปิดปุ๊บสว่างปั๊บ คางเยอะมาก น้ำหนักตัวเท่าเดิมแต่มันทำไมดูอ้วนๆเพลๆกว่าเดิมมากเลยอะ งง รูปร่างมันเปลี่ยนไปมาก แล้วก็ความแข็งแรงอะ เหมือนคนแบบป่วยมากเลยอะ อันนี้คือฉันจะเอาอะไรดีนะ ฉันนึกไม่ออกจริงๆ อืม ผมร่วงไปหมด อันนี้คือจะเป็นเมนที่หน้าเป็นรอยไปหมดเลยนะคะ รู้สึกได้ เท่านี้ก่อน ไปละ ขับรถ ได้ของฝากแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วอ่ะ กำลังขับกลับ ของกินก็มีละ ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วมั้ง พอเนาะ พรุ่งนี้ค่อยไปหาเอาข้างหน้า จำไม่ได้แล้วว่าพูดคุยกันไปถึงไหน แต่ว่า ตอนนี้พรุ่งเตรียมของแล้วก็ตั้งเวลาแล้วพรุ่งนี้ไปราชการแต่เช้า ตื่นเช้าอีกแล้วครับผม ขับรถเดินทางไกลอีกแล้ว ของก็พัง เสียตังค์อีกแล้ว อุ๊ย ออกสื่อ หน้าตาดีทำอะไรก็ได้ <laughs> นอนดีกว่า